ก็เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนเลยละกันนะครับผมนะตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ใน
ไงบ้าง
YouTube ของเด็กใต้ E-sport กันอีกแล้วนะครับผมนะก็ วันนี้ผมจะมาสอนอัพ skill สไตล์ผมอีกรอบนะครับผมนะก็คือหมาพุ่งนะครับผมเอ่อก็ตอน ซี พี ที ผมก็สอนอัพไปแล้วนะครับผมนะสามแบบอันนี้ผมก็อัพในแบบเวอร์ชันนี้ก่อนเลยละกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมจะให้ดูก่อนเลยละกันนะครับว่า ตอนนี้ เอส ซี ผมเริ่มต้นที่หก หกสิบนะครับแล้วก็อ่านอัพ skill ยังไงถ้าว่า อันนี้ผมจะอธิบายเซตผมด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าหลายๆคนขอว่าเออพี่ทำรีวิวเซตตัวเองหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูครับผมนะไอ้นี่ก็คือ ถ้าว่าผมไม่ไม่ใส่เซตนะเดี๋ยวผมขอรีแบบนี้นะมันจะได้เร็วๆครับผมนะ
เป็นหน้าที่ของข้าเอง
นี่ก็คือรีวิวของใบเอของหมาป่านะครับอ่าครับผมถ้าว่าผมไม่ใส่เซต เอส พี เริ่มต้นผมก็อยู่ที่สี่ สี่สิบนะครับผมอันนี้ก็คือของ อันนี้คลิปนี้ก็คือจะอธิบายเซตผมด้วยนะครับเพราะว่านะครับผมทำตามนะครับก็เซตชิ้นแรกผมเลฟสี่สิบห้าอันนี้ไม่ได้ยัดทีครับผมอันนี้ก็เลฟสี่สิบห้ายัดได้ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็อีกอันก็ ยัดได้สิบแปดครับผมหมวกอันนี้ก็ ก็เฉยๆเนาะสำหรับหมวกครับผม โอเคผมต่อมาเราก็ของของชาก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็แหวนชาอันนี้ได้มายี่สิบบาทนะครับเออก็ซื้อซื้อได้ผมซื้อขำๆไปผมก็เรามาดูเซตทอชิ้นทออันต่อไปเลยดีกว่าครับผมอ่าอาวุธอันแรกผมสิบเจ็ดบวกแปดได้สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมอ่า อ่าเราเราก็ใส่ไปก่อนเลยยี่สิบห้าแล้วก็ อันนี้คือยัดได้สิบเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้ผม โนวิดเลฟ อาร์ อาร์ พี เอ่อเลฟอ่ะมันมีสิบครับผมแล้วผมยัดได้ยัดไปสิบสองทอนะครับโอเคครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปผมอันนี้หมวกภาคภูมิใจมากผมนะอันนี้ยัดได้สิบเก้าทอนะครับปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็แหวนนะครับโอเคผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill เป็นทีละขั้นตอนเลยละกันนะครับ ก็ นะผม ก็ skill แรกครับผมก็มามาถึงเราก็อัพสาย basic นะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมอันนี้ก็คือฟันฟันฟันเต็มเนี่ยผมอัพสามนะครับผมนะอัพสามเลยละกันครับแล้วก็ อันนี้เพิ่มสถานะทางบวกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องอัพอยู่แล้วนะครับดีมากๆเลยผมอันนี้ก็อัพไปได้ครับผมนะอัพผมอัพสองครับผมแล้วก็ double R เนี่ยผมเล่นแค่ double R สองนะผมสายผมก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ก็ครึ่งครึ่งเนี่ยห้าสิบห้าสิบนะสำหรับผมนะ แต่ว่าเพราะว่าเสียมันติดแบบติดเกือบทุกครั้งอ่ะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จริงติดเกือบทุกครั้งอ่ะแล้วก็มาผม stat plus เนี่ยอัพสี่อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวผม stat plus เนี่ยถ้าว่าของไม่ full จริงก็แนะนำให้อัพนะครับผมนะเพราะมันเพิ่มหลายหลายอย่างจริงๆทั้งวิทย์ทั้งชาทั้งทออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เราไปที่ skill B ก่อนเลยดีกว่าครับผม skill แรกผมบัตรแฟง เบเอ้ยเบสแฟง <laughs> แน่นอนผมผมอัพเต็มอยู่แล้วไม่ว่าผมเล่นสายไหนผมขาด skill นี้ไม่ได้จริงๆแม้ แม้แต่หมาหมาจอที่เขาว่าห้ามไม่ไม่ต้องอัพจะจะดีกว่า ผมก็ยังอัพผมเพราะเป็น skill ที่ผมรักมาก ปั๊บปั๊บปั๊บเปี้ยของเด็กใต้ E-sport นะครับ แล้วก็ skill ต่อมาผมบวกค่าพลังความเสียหายให้กับการโจมตีปกติ ให้โอกาสเพิ่ม เอส พี ที่ได้รับบวก ยี่สิบห้า เอส พี แล้วก็บวกสิบห้าบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบ damage อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมเวลาเราเตียเพิ่มเราจะมีโอกาสได้ เอส พี เพิ่มนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปผม Provoke เนี่ยอืมโพ Provoke เนี่ย อันนี้คือ Provoke เนี่ยที่ว่าทำเซตชาเนี่ยก็คือเพื่อมา Provoke กับ Brave Spirit ครับผม Brave Spirit รู้อ่า Brave Brave Spirit ผมอ่ะ อืมประมาณแปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องดูค่าชาเว้ย เออใช่ใช่เนี่ยค่าค่าชามันหารสองนะของผมร้อยห้าร้อยหก ร้อยเอ่อร้อยหกร้อยเจ็ดเออครับผมประประมาณแปดสิบวิเจ็ดสิบวิผมแล้วลูน่ากับไอ้นี่ก็ไม่ต่างกันเยอะผมแล้วก็ Provoke ผม Provoke ประมาณยี่สิบหกวิผมแล้วก็คูผมพูดไม่ได้ทีนะครับเหลือเหลือสามวิถึงจะวนได้นะครับ แล้วก็ผม skill ต่อไปก็ไปต่อเลยแล้วกันนะ Provoke อันนี้ก็คือเรื่องชาเนาะ skill ต่อไป Art Cancel เนี่ยผมอัพสอง สองเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาสาย C นะคือ Art Breaker นะครับแล้วก็ skill ต่อไปก็คือ Counter ผมอันนี้คือขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ใช่หมานะครับผมนะ <laughs> แต่ว่าถ้าว่าใครไม่เล่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหมายว่า skill นี่คือ skill ที่ผมชอบมากจริงครับผมอันนี้ก็คือผมผมเล่นสองอันอันนี้คือนี่นี่คือหน้าต่างผมนะผมจะใช้บางสถานการณ์นะแบบอันเคาน์เตอร์หนึ่งบางทีจำเป็นนะครับจำเป็นมากครับผมสมมุตินะเขา cross cross base มาแปดร้อย เราเขาเคาน์เตอร์ไปพันหกเขาไม่ตายเขาเคาน์เตอร์กลับเราตายเลยแต่ว่าถ้าเราเคาน์เตอร์ขั้นหนึ่งไปเขาเคาน์เตอร์มาแปดร้อยเราก็เคาน์เตอร์ไปแปดร้อยแล้วเขาเคาน์เตอร์มาพันหก ถ้าถ้าเราไม่ตายนะเราเคาน์เตอร์กลับไปเลย นะครับผมนะยังไงก็ไหวนะครับ อันนี้คือการหลักเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยุ่งยากนิดนึงครับผมแล้วก็ต่อมาก็ถ้าว่าถ้ายังไม่ชำนาญก็ใช้สองไปเลยนะครับก็คือมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงแล้วก็อันนี้มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสมมุติเราโดนตีมาเท่าไหร่เราก็เคาน์เตอร์เท่านั้นเลยแต่อันเนี้ยคูณสองนะครับผมนะก็คือเหมือนที่ผมบอกเออถ้าว่าเราไปเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์มาถ้าว่าคิดคิดคิดว่า คนคนที่สองเคาน์เตอร์มาเราตายแน่ถ้าถ้าเรากดสมมุตินะแปดร้อยปุ๊บเราเคาน์เตอร์แบบพัน เขา cross base มามาสี่ร้อยดีกว่าสี่ร้อยเราเคาน์เตอร์กลับไปแปดร้อยเขาเคาน์เตอร์กลับมาพันหกเราตายแต่ว่าสมมุติถ้าเขาเขา cross base มาสี่ร้อยแล้วก็ เราเคาน์เตอร์หนึ่งไปสี่ร้อย แล้วเขาก็เคาน์เตอร์กลับมาหาเราอันสองแปดร้อยเราไม่ตายนะเราเคาน์เตอร์กลับอันนี้พันหกคือเราจบได้เลยนะครับอันนี้ผมก็อธิบายงงๆนิดนึงนะครับผมนะ ขอขออภัยผมแต่ว่าผมเข้าใจในผมไงก็ต่อไป Feral Strike เนี่ยดีมากๆครับผมมาพุ่งของผมเนี่ยเออเซตเซตผมเนี่ยถ้าว่าพุ่งแครอทอ่ะ พุ่งประมาณ อยู่อยู่ที่เดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิปดีกว่านะครับโอเคแบบถ้าว่าพุ่งคนอ่ะประมาณสาม สาม สามร้อยถึงสามร้อยสาม สองร้อยเก้า สามร้อยสามประมาณนี้ผมถ้าพุ่งไปสันก็เหลือสองร้อยเก้าผมถ้าพุ่งตัวบางๆสามร้อยสี่ สามร้อยห้านะครับถ้ากินยาทองเนี่ยห้าร้อยเลยนะครับแล้วก็เบสซองเนี่ยฟึบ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 เนี่ยอันนี้ต้องอัพอยู่แล้วผมบางคนเขาไม่อัพอันนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมชอบมากอันนี้ฟึบที่สุดท้ายของผมหกร้อยเลยนะครับหกร้อยยับครับหกร้อยครับผมเพราะว่าอันนี้มันอันเนี้ยมันมันนับค่าค่าทอนะ นะครับไอ้ skill อะอัพค่าทอมาแล้วก็ Dark Edge เนี่ยคือเจาะผมอะผมเจาะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับผมขนาดขนาดไม่อัพ attack นะแต่ว่าเนี่ยอาวุธผมบอก attack ไงนะครับผมก็เจาะหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็เนี่ยลูน่าสองก็อันนี้ก็คือถ้าว่าไม่อัพไม่อัพท่าท่าเนี้ยเราจะพุ่ง Zero Strike ไม่ได้เออแล้วก็อันนี้ที่หลายคนถามมาหมาพุ่งไม่จำเป็นต้องอัพชาร์จนะครับไม่ต้องอัพชาร์จก็อัพตรงนี้ได้นะครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเคผมสาย A ผมไปที่สาย A ก่อนเลยแล้วกัน Brave Spirit ครับผม Brave Spirit อัพเต็มอยู่แล้วอ่าแล้วก็อันต่อไปดาบสี่ เออหลายๆคนยังไม่รู้ถึงประโยชน์ของดาบสี่ผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับฮึบ อันนี้ผมได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าสถานะของดาบที่ใส่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสถานะทุกอย่างนะครับทุกอย่างครับเรามาลองดูกันนะครับอันนี้ สิบแปดบวกเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบห้า ห้าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดพวกนี้ก่อนดีกว่า อืมถอดตัวทิ้งเนาะ อ่านี่นี่อันนี้ทอผมไม่มีนะถ้าว่าผมใส่ไปอ่ะมันต้องเป็นยี่สิบห้าถูกถูกไหมเดี๋ยวเรามาดูนะถ้าว่าเราอัพ skill สี่อันขึ้นมาเท่าไหร่ปึ๊บเห็นไหมคุณผู้ชมมันเพิ่มมาสามสิบห้ามันเพิ่มมาสามสิบห้าครับย้ำสามสิบห้าครับผมก็คือเราเราเราคิดไปเลยผมสองอันหนึ่ง เอส พี สอง สี่อันสอง เอส พี อันนี้ก็เหมือนชุดก็เหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราให้จะให้ดูเป็นลำดับขั้นตอนนะจะได้ไม่งงครับผมชุดนี่ชุดยี่สิบสองนะแต่ดูครับพอผมใส่จะเป็นเท่าไหร่ปึ๊บนี่ครับผมยี่สิบหกครับผมเพราะว่าเพิ่มเพิ่มมาห้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบสอง เพิ่มมาเพิ่มมาสี่ดิเออ ยี่สิบสองสี่ห้าหกเออใช่ผมเพิ่มมาสี่ผมนะอันนี้ก็คิดว่าค่าละสองค่าละสองเลยผมนะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับชุดที่เราใส่ด้วยนะเพราะมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งชุดเราดีหมวกเอ้ยชุดเราดีดาบเราดีมากมากมากเท่าไหร่อ่ะมันก็จะบวกเยอะยิ่งขึ้นครับผมสมมุตินะ เอส พี คุณดาบให้มาร้อยหนึ่งอันนี้ก็ให้กลับไปเลยสี่สิบ เอส พี ครับผมโอ้โหนะครับผมตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็คือ อัน skill เนี่ยพวกเนี้ยคือสำคัญจริงครับผมแล้วก็ผมจะแนะนำอีกสายผมถ้าว่าถ้าว่าคุณผู้ชมคิดว่าของของตัวเองแบบเออถ้าว่าไม่ไม่ไม่ต้องพึ่ง skill พวกนี้ก็ เอส พี หก หกสิบ ได้ได้อะผมแนะนำครับผมตัดดาบสามเกาะหนึ่งแล้วมาอัพ Double Art เต็มนะครับผมนั่นก็คือสาย Double Art สำหรับเซตที่ full กว่าผมนะครับผมนะ แล้วก็ครับผมแล้วก็เออนี่ผมจะมาชี้เรื่อง stat stat นิดนึงครับผมอันนี้ก็ชี้หลักชี้ช้าหน่อยขออภัยผม stat เนี่ยคือผมนับอัพทอนำครับผมทอนำตอนตอนผมเกิดมาตอนสร้างตัวละครมาทอสิบวิทสิบเอจีเก้าครับผมแล้วก็ที่ที่เหลือก็คือสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าหมดเลยเพราะว่าผมเน้นสามอย่างนี้ผมตอนนี้ต้องเน้นช้าแหละแต่ว่า <laughs> นะครับผมนะเน้นสามอย่างนี้มานะครับก็คือตอนเราถ้าว่าใคร เอส พี ทอเอ้ยทอสิบเหมือนผมอ่ะมันจะเป็นร้อยสามสองนะครับตอนเลเวลเจ็ดสิบผมสังเกตง่ายๆผมเหมือนเหมือนใบใบสันเนี่ยผมให้ดูผมเหมือนใบสันผมเนี่ยอืมเกิดตอนตอนเกิดมาวิทสิบเอ็ดนะครับวิทสิบเอ็ดครับผมนี่เป็นร้อยสามสามนะครับเป็นร้อยสามสามเลยนะครับผมนะสำหรับใบสันผมครับผม
เป็นหน้าที่ของข้าเอง
โอเคครับผมแล้วก็มานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพุ่งใส่แครอทให้ดูนะครับแล้วก็ผม แล้วก็ค่าแล้วก็นี่เซตชาผมนะ ผมจะให้ดูว่าผมนั้นเออว่ะลืม skill สาย C เฉยเลย <laughs> ต่อมาผม skill สาย C ครับผม Glorious Spirit ก็คือ อันนี้คือดีมากนะดีมากๆดีมากๆเลยเลยนะดีจริงครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นสองเลเวลเลยก็คืออันนี้มันบวกบวกอยู่แล้วเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage หกเอ้ยเดี๋ยว บวกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ บวกสิบ damage แล้วก็หก speed เออถูกแล้วบวกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หก speed แต่ว่านี่มันเพิ่มมาสองวิวก็บวกมาแปด speed แล้วก็ โอ้ย แปดสิบสิบสองสิบสี่ครับผมโอ้โหสิบสี่ของการโจมตีโคตรคิดดูแล้วบัตรแฝงก็ปั๊บปั๊บปั๊บเปรี้ยอย่างที่ผมบอกนะผมนะแล้วก็ skill นี้คือหมาพาราหมาพุ่งขาดไม่ได้นะผมนะลดการเสีย เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปผมเรียกเป็น Art Breaker นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ดูในด่านนะครับผมว่าผมรูหน้าเท่าไหร่นะครับผม
วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การ
อ้าว
ดาบ
ซ้อมดาบ
มา
จริงๆ
จริงๆเลย
พอดี
เลย
ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
ผมผมจะไปลองกับแครอทนะครับแต่ว่าถ้าว่าลงลงกับคนอ่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ผมอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าว่าลงกับคนอ่ะผมพุ่งประมาณถ้าพุ่งกับไบสันนะสองร้อยเก้าสิบแต่ว่าถ้าพุ่งแบบตัวบางๆเพนกวินหมาป่ากระต่ายอะไรแบบเนี้ยก็พุ่งสามร้อยสามสิบ
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
สามร้อยสี่สิบนะครับผมนะไอ้นี่คือรวม Brave Spirit นะครับ เอาเอาครับผมเดี๋ยวผมจะ ก็คือคุณผู้ชมต้องรู้ไว้ก่อนนะครับผมว่าค่า ค่าค่าทออ่ะห้าทอเท่ากับหนึ่ง เอส พี นะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวรอให้ผมให้ดูค่าช้าผมนี่ค่าช้าผมก็หนึ่งร้อยสิบหกบวกห้าสิบแปดก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบหก ร้อยแปดแปด แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองก็ประมาณร้อยเก้าสอง เออนั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ชัวร์ไม่ไม่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดไปครับผม ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ <laughs> ตกเลขครับผมร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมแล้วก็เรามาลูน่าผมก็ที่ผมบอกก็คือว่ามันค่าชามันหารสองใช่ป่ะดูผมร้อยเจ็ดสิบสี่หารหารสองหารสองผมได้แปดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะมาลูน่าดู
เงาจันทร์สถิตกาย
นี่ไปสิบสองวิผมมันก็ประมาณนี้
จิตวีรบุรุษ
ผมก็กอเลียสแปดสิบเจ็ดครับผมนี่มันก็แล้วผมส่วนใหญ่ผมแปดสี่แปดเจ็ดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแบบมันไม่เท่ากันนะบางทีอะเออนะเดี๋ยวผมจะพุ่งให้ดูนะครับผม อันนี้
ดาบเขี้ยวหมาป่า
ไออันนี้คือคือพุ่งตอนตอนมีกอเลียสนะผมก็คือพุ่งพุ่งห้าห้าร้อยเลยนะครับผมอันนี้คือพุ่งแคแครอทนะแต่ว่าถ้าพุ่งคนอ่ะก็สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เราไม่มีกอเลียสดีกว่าเพราะว่าอันนี้ผมพลาดพลาดมาละ
เทรอสไตร์ ดาบเขี้ยวหมาป่า
กอเลียสนี่สำคัญมากจริงๆครับผมอยากให้หลายคนทุกคนอัพครับผมนะสำหรับคนที่ยัง
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า
วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ไม่รู้ประโยชน์นะผมนะ แต่บางคนไม่รู้ประโยชน์ไง
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ ฉันจะเอาใจช่วย
โอโอเคครับผม ก็แย่เลยเขาใช้เก็บคอยตลอดก็มาผม
ลูน่าอีคลิป
เดี๋ยวผมจะรู้หน้าให้ดูนะครับ นี่ถ้าว่าไม่มีกอเลียสนะครับผม นี่ สี่ร้อยสี่สิบหก ดู สี่ร้อยสามสิบแปด สี่ร้อยสี่สิบ ครับผม เยอะสุดครับผม นี่กอเลียสคือมาขึ้น ห้าร้อย เลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกผมว่ามันสำคัญมากจริงๆนะครับผม แล้วก็ skill นี้คือแบบเอาเอาไว้ตอดแล้วก็เอาไว้ cancel ศัตรูได้ดีเลยทีเดียวนะครับ Art Breaker เนี่ยครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมนะ
อาร์ตเบรเกอร์
ปึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปหมาผมแล้วก็ผมก็แนะนำอีกเรื่องนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมจะ main หมาจริงๆอ่ะ skill สอง sup ที่แนะนำก็คือ หนึ่งกระต่ายสองจะเป็นไบสันหรือลิงก็ได้ผมก็นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผมนะถ้าว่าคุณผู้ชมชอบผมก็ขอกดไลค์แล้วก็กด subscribe E-sport ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับ ไปแล้วผมค่อยเจอกันคลิปมาคลิปหน้าวัยรุ่น เจอใหม่วัยรุ่นสิบสองหางคลิปหน้ากด subscribe E-sport ด้วยสำหรับนี้ขอลาตัวไปก่อน ให้ถึงพัน sub เร็วๆนะครับผมไปแล้วผม let's go วัยรุ่นบอยขอบคุณมากครับ